ณตอนนี้เราล็อกดาวน์มาร่วมๆจะเดือนหนึ่งแล้วคุณอีกไม่กี่วันเนี่ยวันที่ 12 เนี่ยเราก็จะครบ 1 เดือนในการล็อกดาวน์นะฮะแต่คุณสังเกตไหมว่าเราไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อที่มันลดลงเลย แล้วก็มีข่าวหนาหูเพิ่มขึ้นด้วยว่าจะล็อกดาวน์ถึง 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 72 วันนะเพราะอะไรคุณเขาถอดแบบมาจากอู่ฮั่นโมเดลนะฮะแต่ลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือ ไทยแลนด์โอนลี่ ล็อกดาวน์ที่เหมือนไม่ได้ล็อกดาวน์นะพูดประมาณนี้แล้วกันณวันนี้เนี่ยมาตรการที่เขาบอกว่าล็อกดาวน์เนี่ยนะห้ามประชาชนเนี่ยเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัดแต่ณวันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใครจะไปอยู่กรุงเทพจะไปนนท์สบายหรือครับก็ขับรถข้ามไปไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจเพราะว่าอะไรมีด่านก็มีแต่เต็นท์คนตรวจไม่มีนั่งเล่นโทรศัพท์บ้างจะตรวจเอกสารอะไรอ่ะไม่มีเลยผมพูดตรงๆล็อกแล้วเยียวยาไหมไม่มีข้าวสามมื้อมีไหมมีน้อยมากพูดอย่างนี้ถามว่ามีไม่มีแต่มีค่อนข้างน้อยและไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะการตรวจเชิงรุกเนี่ยคุณดูที่อู่ฮั่นนะเขาตรวจเนี่ยตรวจประมาณล้านกว่าคน2ล้านคน3ล้านคนล่าสุดเนี่ยเขาตรวจ 9.2 ล้านคนนะตรวจ3รอบ เพราะอะไรเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเขาตรวจเชิงรุกหมดทุกคนและการล็อกดาวน์ก็คือล็อกจริงๆล็อกแบบจริงจังแบบเข้มข้นแต่บ้านเราขณะนี้ล็อกยังไงยังมีปาร์ตี้อยู่เลยยังมี Happy Birthday to you อยู่เลยคลัสเตอร์เนี่ยเกิดที่ไหนกุยบุรีคุณ Happy Birthday to you เนี่ยติดไปแล้ว200กว่าคนไหนล่ะจ๊ะห้ามขายเหล้ามีไหมก็ไม่มีรอบแรกเนี่ยห้ามขายรอบ2เนี่ยขายได้สบายนะไม่ได้สนใจไม่ได้ห่วงว่าใครจะเป็นอะไรยังไงสนใจแต่ว่าขายได้หรือเปล่าขายได้กูก็ขายเรื่องสามัญสำนึกของทุกคนมันคิดไม่ได้ทุกคนนะรัฐบาลคุณจะมาบอกว่าเนี่ยก็ต้องมีสามัญสำนึกต้องช่วยกันนะแล้วทำไมคุณไม่ประกาศว่าห้ามขายล่ะที่ม็อบคุณยังประกาศห้ามชุมนุมได้เลยห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นแต่กับการแค่ประกาศห้ามขายแอลกอฮอล์เนี่ยคุณทำไม่ได้ เพราะอะไร นี่คือเหตุผลสำคัญนะผมอยากจะถามนะผมถามมาโดยตลอดว่ามันเพราะอะไรทำไมคุณถึงประกาศไม่ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ประชาชนบางคนเนี่ยจะทำมาหากินห้ามขายนะห้ามอย่างนี้นะห้ามอย่างงู้นนะ สรุป คือคุณเอื้อประชาชนหรือคุณเอื้อนายทุนกลุ่มใหญ่ๆอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะถามเหมือนกันคือมันเราเนี่ยเห็นช้างขี้จะไปขี้ตามช้างมันไม่ได้นะต้องดูศักยภาพตัวเองณวันนี้เรายังตรวจได้ประมาณสักวันละ 7-8 หมื่นคนอยู่เลยแต่เขาก้าวข้ามเทคโนโลยีไปแล้วเขาตรวจวันละ1 ล้าน 2 ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรอย่างเขาเนี่ยคุณก็ต้องดูศักยภาพตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาด่ามันไม่แปลกหรอกเพราะพูดอะไรแล้วมันทำไม่ได้คนเขาก็ด่าขอบคุณครับ